สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็จะมาแจกแผนเมเนเจอร์ซีซั่นที่ เจ็ด นะครับ ก็ re-rank ได้ประมาณ สี่ วันนะ ดีเมื่อวันพุธวันที่ สิบเอ็ด ก็วันนี้ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ประมาณ สี่ วันและผมเพิ่งขึ้นได้นะครับ ก็คือแผนนี้เลยครับ แผนเดิมๆ แผนเก่าๆที่เขาใช้กัน ฮิตนิยม สี่ห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ แผนนี้เลยนะครับ มาก๊อปได้เลยนะครับ B ศูนย์ ชื่อเหมือนชื่อช่องนะครับ B ศูนย์ ย้ำว่า B ศูนย์ นะครับ แผนนี้เลยเพิ่งขึ้นเลยเมื่อตอนเที่ยง โค้ดก็เหมือนเดิมๆ กระทิงยิงไกล signature player ของเกมนี้อยู่แล้วครับ ก็ buff ก็เป็นยิงไกลบ้าคลั่งเหมือนเดิม เพราะผมทำอินเตอร์มิลาน ผมเน้นกะว่าส่องพังเลย พวกแบบ stat เนี่ย เดี๋ยวบวกไปอีกสองอีกในเกมเนี่ย มาเตอุสเนี่ยตัวเช่าเนี่ย โอ้โห เถื่อนอะ ส่วนตรงนี้การฝึกแท็กติกกองกลางหรือป้องกันอะไรพวกเนี้ย ถ้าใคร ที ซี เหลือนะ ถ้าใครเหลือก็มาฝึกได้ครับ แต่ถ้าใครไม่เหลือก็ ผมว่าไปอัพ โอ วี อาร์ ให้มันสวยๆก่อนก็ได้ครับในทีม ผมจะเน้นอัพ โอ วี อาร์ ให้มันแบบเอา โอ วี อาร์ เข้าสู้ก่อนอะ บางตัวมันเก่งครับ เดี๋ยวนี้บูทได้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ย ตัว สอง สาม เอ็ม เอง ราคามันแบบดีจัดเลยเดี๋ยวนี้นักเตะราคาแบบโคตรดี ก็ประมาณนี้ครับ ซีซั่นนี้ก็เน้นจำนวนเข้าสู้เหมือนเดิมครับ ผมก็กดไปเยอะจัดเลย ซีซั่นที่แล้วกดไม่ถึงร้อยเกม ซีซั่นนี้โอ้โห สองร้อย สามร้อยอ่ะ ตอนนี้มันก็ขึ้นครบร้อยคนแล้วนะ ถ้าใครชนะมาก็อาจจะขึ้นดำไปเลยก็ได้นะ ไม่ต้องติดชมพูหรือติดม่วงอะไรเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับ B ศูนย์ นะครับ ย้ำเหมือนเดิมครับ ใครลองแล้ว work ไม่ work ยังไงก็ลองสลับแผนเป็นแผนอื่นดูนะครับ เป็นพวกนี้ก็ได้ครับ ให้เป็น ซี ดี เอ็ม อะไรพวกเนี้ย หรือ บี หนึ่ง ก็ได้ครับ บี สอง ก็ได้ครับ ที่เกาหลีหรือเวียดนามเขาก็ใช้กันอยู่นะ แต่ผมลองแผนเนี้ยแล้วมันไม่ขึ้นครับ มันไหวแค่ซูเปอร์ แล้วผมมาดวงดีกับแผนนี้ครับ ก็เลยขึ้นดำได้ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสายเมเน่ก็ขยันขยันหน่อย